มาตรา สามสิบสาม ลูกจ้างในระบบ ผู้ประกันตนที่ทำงานเป็นลูกจ้างในบริษัทหรือหน่วยงานต่าง ฮ่าฮ่าสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจ่ายเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเศร้า หนึ่ง เจ็บป่วย ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา ค่าห้อง ค่าอาหาร สอง คลอดบุตร เบิกได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง สาม สงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาท บุตรหนึ่งคนเดือน สูงสุด สาม คนอายุไม่เกิน หก ปี สี่ ชราภาพ เงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญเมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปี ห้า ทุพพลภาพ ได้รับเงินทดแทนหรือค่ารักษาพยาบาล หก ตุยหรือขี้เกียจหายใจ ค่าทำศพและเงินสงเคราะห์ เจ็ด ว่างงาน ได้รับเงินชดเชย หากตกงานตามเงื่อนไข มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนสมัครใจหลังลาออกจากงาน เหมาะกับคนที่เคยเป็นสมาชิกม สามสิบสาม แล้วลาออก แต่ยังต้องการต่อสิทธิประกันสังคม จ่ายเงินสมทบเองเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท สิทธิที่ได้รับจากม สามสิบเก้า คล้ายม สามสิบสาม แต่ไม่มีเงินเมื่อว่างงาน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่มาตรา สี่สิบ แรงงานอิสระ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ กรรมกรรับจ้างทั่วไป เลือกสมัครใจแบบจ่ายสมทบได้สามทาง ทางเลือกเงินสมทบเดือน แบบ เจ็ดสิบ บาท แบบ หนึ่งร้อย บาท แบบ สามร้อย บาท โทรสอบถามรายละเอียดสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กระดูและกด เจ็ด โทร ไอ หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ